น้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจกับวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์คว้ารางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงชายดีเด่น ด้านบิว ภูริพล บุญสอนซิลรางวัลนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่น ในงานวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2565 วันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นายอารัญ บุญชัย ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2565 จัดกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ โดยมีดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยบุคลากรวงการกีฬาและนักกีฬาร่วมงานครับ ปีนี้มีรางวัลรวม 12 ประเภท 39 รางวัลนะครับไปดูรางวัลที่น่าสนใจกันนะครับรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่นได้แก่เรืออากาศตรีหญิงพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนักเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2020 รุ่น 49 กิโลกรัมหญิงที่ปีนี้กวาดแชมป์ไป 5 รายการครับรวมถึงรายการล่าสุดก็คือรายการเทควันโดกรังปรีไฟนอลนะครับ รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นได้แก่น้องวิวครับกุลวุฒิ วิทิตศานต์นักกีฬา badminton เจ้าของรองแชมป์โลกปี 2022 นี้นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นและ 2 เหรียญทองกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 รางวัลนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่นได้แก่น้องบิวครับภูริพล บุญสอนรวมกฎหนุ่มเจ้าของ 3 เหรียญทองซีเกมครั้งที่ 31 นักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่นได้แก่น้องพิงค์พิชมนโอภาสนิพัฒน์นักกีฬา badminton หญิงนะครับ ด้านนักกีฬาอาชีพชายดีเด่นได้แก่ก้องสมเกียรติจันทานักแข่งรถจักรยานยนต์รุ่นโมโตทูที่คว้าอันดับ 10 ของโลกนะครับแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ได้ด้วยนะครับที่อินโดนีเซียกรังปรีนะครับ ด้านนักกีฬาอาชีพหญิงดีเด่นได้แก่น้องจีนอัธยาธิติกุลนะครับนักกอล์ฟสาวไทยที่ขึ้นไปรั้งมือหนึ่งของโลกด้วยนะครับ พร้อมกับคว้ารางวัลดาวรุ่งของ LPGA ในปีนี้ครับ โดยตอนนี้โปรจีนรั้งอันดับ 3 ของโลกอยู่นะครับ ส่วนรางวัลชนิดกีฬาทีมดีเด่นนะครับได้แก่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับจากผลงานในศึกเนชั่นลีกที่เข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายและศึกชิงแชมป์โลกที่ผ่านมานะครับนี่คือ รางวัลที่น่าสนใจครับที่ผมนำมาฝากกันนะครับในงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2565 ครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ